กลับมาแล้วสำหรับฉากการตายจากซีรีส์ The Boys ซีซั่นที่ 3 ซึ่งการที่เรื่องราวดำเนินมาจนถึงช่วงซีซั่นนี้ ก็ดูเหมือนว่าความโหดและดีกรีความเลือดสาดของมันจะไม่ได้ตกลงไปเลยแม้แต่นิด แถมมันยังมากกว่า 2 ซีซั่นก่อนไปอีกด้วย และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาดูกันเลยดีกว่า ว่าใน The Boys ซีซั่นที่ 3 จะมีฉากการตายสุดสยองอะไรที่น่าจดจำบ้าง โดยเราก็ต้องขอเตือนกันเอาไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้จะมีการเปิดเผยเนื้อหาส่วนสำคัญเกี่ยวกับซีรีส์ในหลายส่วนออกมา หากใครที่ยังไม่เคยได้รับชมและยังไม่อยากเสียอรรถรสก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ คริมสันคาลเตสถูกโซลเจอร์บอยระเบิดพลังใส่ แม้ว่าคริมสันคาลเตสจะเป็นซุปจากทีม Payback ที่มีพลังเป็นการปล่อยลำแสงกลมๆ ซึ่งสามารถทำให้ร่างของเหยื่อกระจายเป็นชิ้นๆได้ แต่เธอก็ดันเป็นหนึ่งในสมาชิกคนแรกๆที่โซลเจอร์บอยเลือกที่จะตามไปแก้แค้น เนื่องจากเธอคืออดีตคนรักของเขาที่กล้าทรยศ โดยการส่งโซลเจอร์บอยไปให้กับทหารรัสเซีย จนเขาโดนจับไปทดลองอย่างหนัก และได้รับพลังการปล่อยลำแสงสุดโหดที่ใช้ฆ่าใครก็ได้ออกมาจากหน้าอก แถมถ้าหากพวกซุปโดนลำแสงนั้นเข้าไปแต่ไม่ตาย พลังพิเศษของซุปคนนั้นก็จะหายไปอีก และเธอก็คงไม่คิดว่าสิ่งที่ทำมันจะกลับมาเล่นงานเธอซะเอง เพราะเธอได้พลาดท่าถูกบูเชอร์และ MM จับมัดมือเอาไว้กับเก้าอี้ ก่อนที่โซลเจอร์บอยนั้นจะเข้ามาหาเธอถึงที่ พร้อมทั้งใช้ลำแสงจัดการคริมสันคาลเตสจนตายคาที่ จากนั้นเราจึงได้เห็นว่าศพที่ตายจากพลังลำแสงนั้น จะมีสภาพที่ชวนขนลุกราวกับศพที่โดนระเบิดปรมาณูถล่มใส่ยังไงอย่างนั้น นี่จึงน่าจะเป็นพลังที่โหดที่สุดในเรื่องณเวลานี้แล้วแบล็กนัวโดนกระชากไส้ แม้ว่าในซีซั่นนี้แบล็กนัวที่หลายๆคนคาดหวังว่าจะให้เป็นวายร้ายตัวจริง จะปรากฏตัวออกมาน้อยมากๆ เนื่องจากความลับในอดีตของทีม Payback มันเริ่มจะกลับมาหลอกหลอนเขาอีกครั้งแล้ว แต่การกลับมาของแบล็กนัวก็ดันสร้างความสะเทือนใจให้กับผู้ชมไปแทนซะอย่างนั้น เนื่องจากเขาดันไปปกปิดความลับบางอย่างเอาไว้กับโฮมแลนเดอร์จนโฮมแลนเดอร์ที่คอยเชื่อใจเขามาตลอดตัดสินใจที่จะฆ่าแบล็กนัวโดยการควักไส้ของเขาออกมาแบบสดๆจนซุปพลังนินจาคนนี้ต้องลงไปนอนตายที่พื้น ซึ่งแฟนๆหลายๆคนก็ได้แต่หวังว่าการตายครั้งนี้จะไม่สูญเปล่า หรือไม่ก็อาจจะมีทางทำให้ตัวละครนี้กลับมาได้อีกครั้ง เพราะเขาก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสีสันที่ไม่ควรจะขาดไปจากเรื่องราวจริงๆซูเปอร์โซนิกถูกโฮมแลนเดอร์ชำแหละถ้าไม่มีฉากการตายสยองที่เกี่ยวข้องกับโฮมแลนเดอร์มันก็คงจะผิดธรรมเนียมของการรวมฉากสยองขวัญมากๆแน่ๆ เพราะในคราวนี้โฮมแลนเดอร์ที่ตัดสินใจใช้แผนการเรียกเรตติ้งของตัวเอง ด้วยการเข้าไปโกหกผู้คนว่าเขาเป็นแฟนกับสตาร์ไลท์ก็ได้จัดการฆ่าปิดปากคนที่กำลังจะเข้ามาช่วยเธออย่างซูเปอร์โซนิกมันซะเลย เนื่องจากซูเปอร์โซนิกคือซุปชื่อดังที่เคยคบกับสตาร์ไลท์มาก่อน และตัดสินใจที่จะช่วยเธอในแผนการโค่นล้มโฮมแลนเดอร์แต่เคราะห์ร้ายของซุปคนนี้ก็มาถึงเร็วมากๆอย่างไม่น่าเชื่อเพราะเขาถูกโฮมแลนเดอร์ฆ่าด้วยวิธีปริศนา จนใบหน้าอันหล่อเหลาถูกทำลายจนเละไม่เหลือเค้าเดิม แถมแขนขาของเขาก็ยังถูกตัดออกมาเป็นชิ้นๆอีกด้วย เรียกได้ว่าฉากดังกล่าวนี้ มันสะท้อนความโรคจิตของโฮมแลนเดอร์ออกมาได้แบบดีเยี่ยมจริงๆ เพราะใครจะไปคิดว่าเขาจะเลือกฆ่าเป้าหมายที่เป็นซุปด้วยกันเองแบบโหดขนาดนี้ ชายเคราะห์ร้ายถูกโฮมแลนเดอร์ยิงเลเซอร์ใส่หลังจากชิงตัวลูกชายอย่างไรอันมาจากบูชเชอร์ได้สำเร็จแล้วโฮมแลนเดอร์ก็ได้ตัดสินใจพาลูกชายบินเข้าไปหากลุ่มชุมนุมที่กำลังสนับสนุนเขาแบบเต็มที่ในตัวเมืองเพื่อเป็นการเปิดตัวไรอันและทำให้ไรอันนั้นซึมซับความเป็นที่นิยมตามรอยตัวของโฮมแลนเดอร์เข้าไปในใจแบบช้าๆแต่จู่ๆชายคนหนึ่งที่สวมเสื้อของสตาร์ไลท์ก็ได้เข้ามาต่อต้านการกระทำของโฮมแลนเดอร์ทั้งด่าทอในความเผด็จการแถมยังโยนกระป๋องน้ำไปโดนใส่ไรอันอีกด้วยโฮมแลนเดอร์ที่ของขึ้นสุดๆกับสิ่งที่ลูกชายโดนจึงตัดสินใจยิงเลเซอร์ใส่ชายคนนั้นจนตายคาที่ต่อหน้าฝูงชนทว่าสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือผู้คนในบริเวณดังกล่าวกลับชอบใจในการกระทำแบบนี้มากๆราวกับว่าพวกเขากำลังสนับสนุนความรุนแรงที่เพิ่งจะเกิดขึ้นไปซึ่งเราก็ได้แต่ภาวนาว่าในชีวิตจริงมันจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้ปรากฏออกมาในสังคมที่เราอยู่เพราะมันถือว่าเป็นช่วงเวลาที่วิปริตติดอันดับของเรื่องมากๆ ไมล์สตอร์มถูกโล่ของโซลเจอร์บอยกระแทกหน้า หลังจากที่โซลเจอร์บอยเข้ามาร่วมมือกับฮิวอี้และบูชเชอร์แล้วพวกเขาก็ได้ตัดสินใจออกตามล่าอดีตทีมเพย์แบ็กต่อทันทีแบบไม่หยุดก่อนจะเดินทางไปไล่ล่าไมล์สตอร์มซุปที่มีพลังเป็นการสะกดจิตได้เพียงแค่สบตาสำหรับให้เหยื่อหลุดเข้าไปในความทรงจำอันเลวร้ายของตัวเองซึ่งหลังจากที่ฮิวอี้และบูชเชอร์สามารถเอาชนะและแก้เกมของไมล์สตอร์มได้สำเร็จแล้วโซลเจอร์บอยก็ไม่รอช้าที่จะเข้ามาจัดการเหยื่อคนนี้ทันทีซึ่งไมล์สตอร์มที่ถูกเอาผ้าปิดหน้าเอาไว้จนไม่สามารถใช้พลังได้ก็ได้ถูกโซลเจอร์บอยใช้วิธีการฆ่าแบบดิบๆอย่างการเอาโล่ทุบลงไปที่หน้าของไมล์สตอร์มแบบต่อเนื่องจนหน้าของเขาบุ๋มลงไปเป็นรูโหว่ซึ่งแม้ว่าการที่ศพจะโดนเอาผ้าบังไว้อีกชั้นแต่มันก็ไม่ได้ทำให้ฉากนี้ดูสยองน้อยลงไปเลยแม้แต่นิดกลับกันด้วยเสียงประกอบและแอคชั่นต่างๆมันก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกแย่กว่าเดิมเข้าไปอีกโทนี่ถูกวิกตอเรียระเบิดตัว หลังจากที่เราได้รู้กันแล้วว่าวิกตอเรียนิวแมนคือคนที่สามารถใช้พลังระเบิดหัวของเหยื่อได้และเธอก็คือคนที่ฆ่าคนจำนวนมากในซีซั่นที่ 2 ในที่สุดฮิวอี้ที่เริ่มเอะใจก็ได้ตัดสินใจแอบสะกดรอยตามเธอไปจนได้พบว่าวิกตอเรียนั้นกำลังถูกชายปริศนาที่น่าจะรู้จักกับเธอในอดีตอย่างโทนี่คอยแอบตามอยู่ตลอดและพยายามขอความช่วยเหลือจากเธอกระทั่งในที่สุดทั้งสองก็ได้ตัดสินใจเข้าไปสู้กันจนได้วิกตอเรียจึงใช้พลังระเบิดของเธอจัดการโทนี่ด้วยการบอมมือของโทนี่จนขาดไปก่อนแล้วค่อยๆบอมหน้าของเขาไปครึ่งซีจนเราได้เห็นหน้าของโทนี่พะงาบพะงาบไปมาอย่างน่าอนาถและในท้ายที่สุดเธอก็ได้ใช้พลังอีกเฮือกระเบิดร่างของโทนี่จนเละโดยเราก็จะได้รู้ในที่สุดว่าพลังของเธอจะมีจุดอ่อนอยู่ตรงที่หากเธอไม่สามารถเพ่งสมาธิดีๆได้เหยื่อของเธอก็จะไม่ตายทันทีทว่ามือหรือบางส่วนของร่างกายก็อาจจะกระจุยไปก่อนแต่ถึงยังไงนี่ก็ยังถือว่าเป็นพลังที่น่ากลัวติดอันดับของเรื่องอยู่ดี กันพาวเดอร์ถูกบูเชอร์เฉือนหัวขาดไปครึ่งซี ในช่วงที่บูชเชอร์ได้พลังจากเทมวีมาใหม่ๆ เขาจะตัดสินใจเดินทางไปตามล่าทีมเพย์แบ็กของโซเจอร์บอยทีละคน ก่อนจะได้พบกับกันพาวเดอร์เป็นคนแรก ทั้งสองจึงประทะคารมกันอย่างหนัก และลงเอยด้วยการสู้กันในท้ายที่สุด เนื่องจากบูชเชอร์มั่นใจในพลังของตัวเองที่ได้มาจากเทมวีแล้ว เขาจึงสามารถอัดกันพาวเดอร์จนเละได้สำเร็จ แต่การควบคุมพลังที่ยังไม่แม่นยำพอ มันก็ทำให้บูชเชอร์พลั้งมือปล่อยแสงเลเซอร์ออกมาจากหน้า จนแสงเข้าไปเฉือนกันพาวเดอร์กับรถข้างหลังจนขาดไปครึ่งซี่ ส่งผลให้ฉากนี้เพิ่มความสยองเข้าไปอีกหลายเท่าตัว แถมเรายังเริ่มรู้สึกได้ว่าบูชเชอร์นั้นกำลังจะกลายไปเป็นพวกซุปตัวร้ายแบบที่เขาเกลียดไปแล้วโดยไม่รู้ตัวจริงๆ ชายโรคจิตตายเพราะถูกคิมิโกะเอาดิวโดยัดหน้า เรียกได้ว่าติดอันดับแบบสม่ำเสมอจริงๆสำหรับคิมิโกะที่แม้ว่าความน่ารักของเธอจะทำให้แฟนๆชื่นชอบ แต่เมื่อเธอได้ออกโรงทีไรก็เรียกได้ว่าจะต้องมีการตายสยองเกิดขึ้นมาทุกที ซึ่งในคราวนี้เธอก็ได้ปลอมตัวไปเป็นสาวขายบริการ เพื่อที่จะได้ลักลอบเข้าไปในบ้านของชายโรคจิตคนหนึ่งที่ชอบเรียกสาวๆมาบำเรอกามให้ตัวเอง แต่คิมิโกะก็ดันหมดความอดทน เดินไปหยิบดิวโดรุ่นแบล็กนัวเข้ามาจิ้มหน้าของลุงคนนั้นจนทะลุ ก่อนจะเอาดิวโดที่เหลือไปไล่ฆ่าพวกบอดี้การ์ดต่อ เรียกได้ว่าเหยื่อในครั้งนี้นั้นตายสยองไม่พอ แล้วยังต้องมาตายแบบน่าอนาถจากดิวโดอีกต่างหากบลูฮอคถูกลากไปบนถนน บลูฮอคน่าจะเป็นตัวละครที่ผู้ชมหมั่นไส้มากที่สุดในซีซั่นนี้แล้ว เนื่องจากเขาคือซุปนิสัยเสียที่เข้าไปสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้คนเป็นจำนวนมาก แถมยังเข้าไปมีปัญหากับเอเทรนอย่างหนัก จนพี่ชายของเอเทรนอย่างนาธาน ต้องรับเคราะห์ด้วยอาการขาพิการไปอย่างน่าสงสาร โดยในช่วงหลังจากเหตุการณ์ฮีโร่กาซึม เอเทรนที่หมดความอดทนแล้ว จึงใช้โอกาสนี้จับบลูฮอควิ่งลากไปบนถนน จนสภาพของซุปคนนี้เละไปทั้งตัวแบบไม่เหลือเค้าโครงเดิม และแม้ว่าเหตุการณ์นี้จะทำให้เอเทรนช็อกจนเกือบหัวใจวายตายจริงๆ แต่มันก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ผู้ชมสะใจมากๆ และยอมเอาใจช่วยเอเทรนที่เคยทำเรื่องแย่ๆมาก่อน เพื่อที่เขาจะได้แก้แค้นแทนพี่ชายสำเร็จสักครั้ง เทอร์ไมต์มุดเข้าไประเบิดเจ้าโลก นี่คือฉากที่โหดและโรคจิตที่สุดของซีซั่น 3 แถมยังปรากฏออกมาเป็นฉากแรกๆอีกด้วย ซึ่งเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นในงานปาร์ตี้ของซุปอย่างเทอร์ไมต์ที่เคยปรากฏตัวออกมาในซีซั่นแรกแบบแวบๆ และผู้ชมก็คงจะจดจำกันได้ดี ว่าซุปที่มีพลังย่อส่วนร่างกายคนนี้ มักจะใช้พลังของตัวเองในเชิง 18 บวกซะเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งพอมาในคราวนี้เทอร์ไมต์ก็ได้ตัดสินใจใช้พลังดังกล่าว ในการเล่นสนุกกับคู่รักเกย์ของเขาหลังจากที่ทั้งคู่สูบโคเคนเข้าไปแบบเต็มสูบโดยเทอร์ไมต์จะย่อส่วนและกระโดดเข้าไปในอวัยวะเพศของแฟนหนุ่ม และเข้าไปสัมผัสกับพื้นที่ในท่อปัสสาวะไปมาเรื่อยๆ เพื่อที่แฟนหนุ่มของเขานั้นจะได้รู้สึกเกิดอารมณ์จากการถูกสัมผัส แต่จู่ๆเรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นจนได้ เมื่อเทอร์ไมต์ดันพลาดท่าจามออกมาอย่างแรงจนร่างกายของเขาคืนสภาพกลับมาใหญ่เหมือนเดิม ส่งผลให้ร่างแฟนหนุ่มของเขาขาดครึ่งออกมาเป็น2ท่อนทันที ส่วนตัวเทอร์ไมต์เองนั้นก็ได้แต่มองศพตรงหน้าแบบงงๆ เพราะเขาคงไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้ขึ้นมาได้ แต่ถึงยังไงฉากนี้ก็ถือว่าเสื่อมมากๆอยู่ดีในซีซั่นที่ 3 นี้ แถมในภาพเบื้องหลังทีมงานก็ยังเผยออกมาอีกว่าพวกเขาก็ถึงขนาดลงทุนสร้างรูอวัยวะเพศขนาดยักษ์ขึ้นมาจริงๆอีกด้วย โอเคก็จบลงไปแล้วครับ กับฉากการตายสุดสยองจากซีรีส์ The Boys ซีซั่นที่ 3 ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าแทบจะไม่มีฉากไหน ที่จะมีคนตายแบบปกติ หรือถูกฆ่าแบบธรรมดาธรรมดา เพราะทุกฉากที่ปรากฏออกมานั้น ค่อนข้างจะเต็มไปด้วยการนำเสนอที่รุนแรง และโหดไม่แพ้ภาพยนตร์สยองขวัญเลยแม้แต่นิด นี่จึงกลายเป็นเอกลักษณ์ของซีรีส์เรื่องนี้ไปแล้ว ว่าหากมีฉากการตายปรากฏออกมา ฉากนั้นๆ ก็จะโหดแบบคาดเดาไม่ได้เลยแม้แต่นิด และเพื่อนๆล่ะครับ มีฉากการตายสุดสยองจากซีรีส์ The Boys ในซีซั่นที่ 3 ฉากไหน ที่คิดว่าโหดโดนใจ นอกเหนือจากที่เรายกตัวอย่างไป ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้ พวกเราจะเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา โดยถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมา มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ